สวัสดีครับ ผมจากร้าน Spxce Mushrooms นะครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำ monotub ในกล่องอเนกประสงค์นะครับ ก็ ในเซ็ตก็คือกล่องสามารถใช้งานได้เลย เจาะให้แล้วนะครับ แล้วก็แปะให้แล้ว แปะไมโครพอให้แล้วนะครับ เมื่อเปิดกล่องมาจะเจอนี่ครับเชื้อสามขวดนะครับ แล้วก็ substrate หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ถุงดำด้วยนะครับ เอาของออกมาก่อน นะครับ แล้วก็ของที่ต้องเตรียมเองนะครับ ก็มีอันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ ฟอกกี้น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ ฟอยล์ย่างปลากับไม้ครับ ไม้แหลม ก็ อย่างแรกก็คือทำความสะอาดบริเวณที่เราจะ ทำการปั้นก้อนนะครับ ให้ดีก่อน แล้วก็หามุมที่ดีนะครับ มุม ที่ไม่มีลมนะครับ มุมอับ ทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เชื้อ เขย่าเลยนะครับ เขย่าให้แตกทุกขวดนะครับ นะครับ อาจจะเจ็บมือหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่อยากเจ็บมือก็หาพวกลูกเทนนิสหรือว่าผ้ามาพับไว้เป็นก้อนๆแล้วก็ทุบนะครับดูทุบไปเดียวมือแดงครับ นี่นะครับ แตกเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ substrate เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อน ก็ถุงดำนะครับ ถุงดำที่ให้ไปก็คือ เดี๋ยวจะบอกว่าใช้ทำอะไรครับ อย่างแรกก็คือฉีดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดกล่องก่อนนะครับ มีกระดาษทิชชู่ก็ทิชชู่มาเช็ดนะครับ แต่นี่ผมเช็ดไปแล้วเดี๋ยวทำ ฉีดแอลกอฮอล์พอนะครับ โอเค ฝา ถุงดำนะครับ เอาไว้ใช้เพื่อรองนะครับ รองกับกล่องนะครับ ถุงดำที่ให้ไปมันจะพอดีกับตูดกล่องเลยนะครับ แล้วก็พับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เก็บของให้สวย โอเคครับ แล้วก็ทำความสะอาดอีกที ต่อไปก็คือ แกะ substrate เลยนะครับ substrate นี้คือเรานึ่งฆ่าเชื้อไปแล้วนะครับ สามารถพร้อมใช้งานได้เลย ใครที่ได้เชื้อไปแล้วยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ หรือว่ายังไม่พร้อมปั้นเม็ดระหว่างที่ว่าของถึงแล้วนะครับ เราก็ทำการเขย่าไว้ก่อนได้เลยนะครับ เขย่าไว้ให้เชื้อมันแตกตัว แล้วก็เดี๋ยวมันจะเดินกลับมาขาวอีกทีครับ อ่าโอเค แต่ว่า ไม่ควรเขย่าเกินสักสองรอบพอนะครับ โอเค แล้วก็ substrate ก็แกะได้เลยนะ โอเค อย่างแรกนะครับ เราจะทำการลง substrate ก่อนนะครับ เราจะลงเป็น layer นะครับ บางคนอาจจะลงเป็นเอ่อเป็น mix อะครับก็คือขยำรวมกันเลย แต่ว่าผมจะชอบลงเป็น layer มากกว่านะครับ ลงไปเลย นี่นะครับเราพยายามเหลือ substrate ไว้เพื่อใช้ชั้นบน ให้เยอะหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งรีบเทจนหมด จนแบบว่าเยอะอะไรเงี้ยครับ เอาเราลงขวดแรกก่อนเลยครับ เทไปก่อน โอเค แล้วก็เกลี่ยนะครับ แล้วก็ substrate นะครับ โอเค แล้วก็เชื้อนะครับ โอเค แล้วก็ substrate นะครับ ขึ้นหัว โอเค เกลี่ยหน้าก้อนให้เนียนนะครับ ชั้นสุดท้าย แล้วก็ substrate ชั้นสุดท้ายนะครับเทลงไปให้หมดเลยนะครับ เกลี่ยหน้าให้เนียนนะครับ ปิดเชื้อให้หมดนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ใช้ ฟอยล์นะครับย่างปลาที่เราเตรียมไว้นะครับปิดหน้าก้อนอีกทีนะครับ แกะยากเลย แกะไม่ใช้เลย นี่นะครับ ปิดไปเลย โอเค นี่นะครับ แล้วก็ไม้แหลมนะครับที่เราเตรียมไว้ฉีดฆ่าเชื้อให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็เจาะเจาะนะครับเรียงลงมาเลยครับ เร็ว โอเค เมื่อเราเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะ บ่มไว้นะครับ ปิดไว้ ไม่ควรเปิดฟอยล์ก่อนประมาณเจ็ดวันขึ้นไปนะครับ จะดีมากนะครับ โอเค แล้วก็ เมื่อเส้นใยเดินเต็มแล้วนะครับ จะเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดดอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปการเปิดดอกอีกทีนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ